สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดมันเชื่อมเนาะพี่น้อง มันเชื่อมอัน มันห้านาทีเนาะค่ะ ไอ สิเชื่อมประมาณกิโลหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะมันห้านาทีกันค่ะ เดี๋ยวสิพามาปอกกันค่ะ นี่ แล้วเราก็สิเอาอัน แกนเพิ่นออกเนาะค่ะ เอาเปียกเพิ่นออกนี่เปลือก เอาเปลือกเพิ่นออกพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเราสิมาเอาแกนเพิ่นออกนี่พี่น้องแกนเพิ่นอยู่ข้างในนี่สิเอาแกนเพิ่นออกก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สิปอกไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ค่ะ มันหนึ่งกิโลพี่น้อง เดี๋ยวเรามาล้างกันค่ะ นี่ค่ะเรามาล้างมันกันค่ะ ล้างมันให้สะอาดกันเนาะค่ะเนาะ ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตะแกรงไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ล้างมันให้เพิ่นสะอาดสะอาดเลย โอ้สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้มันสวยๆกันค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ นี่ค่ะ เราสิมาจัดมัน เลี้ยงลงในกระทะกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เทลงเลย แล้วก็จับเลี้ยงกันค่ะ จับเลี้ยงลงจะสี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ถ่ายเองค่ะ <laughs> บ่มีผู้ใดถ่ายให้ ถ่ายเองค่ะ จับเลี้ยงจะสี่เนาะพี่น้องเนาะ จับมันเลี้ยงลงในกระทะ นี่ค่ะ เลี้ยงมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาเทน้ำลงไปค่ะ เทน้ำลงไปให้ท่วมมันเนาะพี่น้องเนาะ เทน้ำลงไปให้ท่วมมันพี่น้อง นี่ค่ะ มันเพิ่นก็สิท่วมแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาจุดแก๊สกันค่ะ จุดแก๊สกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิ ต้มน้ำไว้สามสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิต้มเพิ่นจักสามสิบนาทีอืม นี่พี่น้องเปิดไฟกลางเนาะต้มจักสามสิบนาทีพี่น้องถ้าสมมติว่า เฮาเอาน้ำตาลลงเลยต้มจังใดมันเพิ่นก็บ่สุกดอกค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาต้อง ต้มก่อนสามสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะให้มันเพิ่นสุกแล้วเฮาจะสิมาใส่น้ำตาลกันค่ะ นี่ค่ะเราต้มมันได้ สามสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลครึ่งกิโลค่ะ มื้อนี้เฮาบ่มีน้ำตาลทรายแดงเฮาก็ใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะพี่น้อง นี่ค่ะเฮาก็สิมาเชื่อมกันต่อค่ะ รอให้น้ำตาลเพิ่นบกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเฮาก็เชื่อมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ต้องไปคนหม้อเพิ่นสิไหม้เนาะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าก้นหม้อสิไหม้เนาะพี่น้อง เฮาก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะค่ะแล้วเฮาก็มาตักฟองเพิ่นออกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิรอน้ำตาลทรายเพิ่นน่ะเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ รออีกสิบห้านาทีพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็เหนียวเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อไปค่ะ นี่ค่ะหลังจากสิบห้านาทีนะคะเรากลัวว่าน้ำตาลจะเป็นเกล็ดนะคะ เฮาก็ต้องมาใส่ผักนาวพี่น้องเว้าทั้งไทยทั้งลาวปนกันเนาะ บ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิเปรี้ยวเนาะความร้อนเพิ่นอันนี้บักนาวพี่น้องความร้อนเพิ่นสิเฮ็ดให้อั่น เพิ่นหายเปรี้ยวเองค่ะ นี่ค่ะหลังจากสิบห้านาทีนะคะ เราก็จะมาต้ม ต่ออีกประมาณสิบนาทีนะคะมาดูกันค่ะให้น้ำตาลเหนียวกันค่ะ หลังจากที่เราใส่มะนาวกันแล้วเราก็จะมากลับ นี่ค่ะ น้ำตาลเฮาก็สิคันเพิ่นได้แล้วเพิ่นสิใสวิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่เพิ่นสิใสวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปปิดแก๊สกันค่ะ อันนี้เราจะพักเขาไว้ให้เขาเย็นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำหัวกะทิน้ำกะทิกันค่ะรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ อันนี้วิธีทำน้ำกะทิกันค่ะน้ำกะทิสองร้อยห้าสิบกรัม อันนี้ก็ไอแป้งข้าวเจ้าเนาะพี่น้องแป้งข้าวเจ้า ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาค่ะเรามาดูวิธีทำกันค่ะ นี่ค่ะเรามาเริ่มทำ น้ำกะทิกันนะคะ เอาน้ำกะทิใส่ลงไปสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชาเนาะ อันนี้อันแป้งข้าวเจ้าพี่น้องแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเฮามาคนกันค่ะ เฮามาคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ ให้แป้งให้เกลือเพิ่นเข้ากันดี อันนี้เพิ่นก็ได้ที่แล้วพี่น้องเพิ่นก็คนแล้วเฮาก็มาปิดแก๊สกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็ เริ่มสิได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาเฮามาโรยหน้ากะทิกันค่ะ นี่ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาสิมาโรยหน้ากะทิกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ โรยหน้ากะทิสวยๆ น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอาจัดเสิร์ฟกันค่ะ